เพราะฉะนั้นพอร์ตของอันนี้ ลงทุนเพิ่ม 30% ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นของเดิมเราลงทุนไป ถ้าเป็นตามพอร์ตเราก็คือ 70% พอร์ตเดิมของเราก็คือ 1.2 บวกกับพอร์ตใหม่ beta ใหม่ก็คือ 1.1 beta ของพอร์ตจะได้ เท่าไหร่คะ 1.17